เราอาศัย อยู่บนโลกใบเดียวกัน ที่มีฟ้าน้ำดินป่าเขียวชอุ่ม เราต้องช่วยกันดูแลรักษาเอาไว้ อย่าปล่อยให้ความงดงามหายไป ปลูกต้นไม้ร่มเย็น หยุดควันไฟให้โลกสดใส ยิ้มให้กันทุกเช้าเปลี่ยนโลกให้มีความหวัง
โอ้ยร้อนร้อนร้อนทำไมมันร้อนแบบนี้เนี่ย
ก็ก้องรู้ไหมว่าคนร้อนนี่แหละที่ทำให้โลกมันร้อนขึ้นทุกวันน่ะ
ฮะเราไปทำอะไรให้โลกมันร้อน
ปล่อยมลพิษทิ้งขยะไม่เป็นที่แบบนี้ไงล่ะ
นี่ลูกเปียกกำลังเผาขยะอีกแล้ว
ลุงเปียกคะลุงเผาขยะแบบนี้มันทำลายโลกนะคะ
เอ้าแล้วจะให้ลุงทำยังไงล่ะ
ก็แยกขยะสิลุงขยะเปียกเอาไปทำปุ๋ยขวดพลาสติกเอาไปรีไซเคิล
เออว่ะข้าก็ไม่เคยคิดมาก่อนเลย
อะไรเนี่ยดูสิพวกเด็กๆยังรักโลกเลยลุงเปียกต้องทำตามแล้วล่ะ
เออเข้าใจแล้วล่ะ ข้าจะไม่เผาขยะอีกแล้วแหละ
พวกเราน่ะ ใช้ประโยชน์จากธรรมชาติมาตลอดถ้าไม่คืนสิ่งดีๆให้โลกบ้างโลกก็จะร้อนแบบนี้แหละ
ใช่ค่ะถ้าเราเริ่มจากสิ่งง่ายๆอย่างเช่นปลูกต้นไม้คนละต้นโลกคงเย็นขึ้นนะคะ
เผาขยะไม่ทิ้งขยะมั่วๆแล้วพวกเราต้องช่วยเก็บขยะด้วย
โอเคงั้นข้าจะเริ่มจากตัวเองก่อนเลย
มาช่วยกันทำให้โลกดีขึ้นด้วยสองมือของพวกเรา เริ่มจากปลูกต้นไม้คนละต้นไม่เผาไม่ทิ้งช่วยกันเก็บจับมือกันสร้างวันใหม่ ให้โลกนี้เป็นบ้านของเรา ตลอดไป